จะคลอดยากหรือไม่คู่แรก นะครับเป็นคู่เปิดสนามในวันนี้จะสร้างความสนุกสนานให้พ่อแม่พี่น้องมิตรรักแควเรือที่รักทุกท่าน
เรือพร้อม ครับ
พายพร้อม
คนภาคพร้อม
ต้นทุนพร้อม
คนดูพร้อม
จุดตัดสินพร้อม
นิ่งแล้ว ออกมาแล้วออกมาจริงๆด้วยระหว่างธิดารัตน์ร่องน้ำแดงเพชรน้ำฝนร่องน้ำน้ำเงินบทบี้ก็ยิงกันมาบทบี้ก็ยิงกันมาเริ่มแรงเริ่มแรงเริ่มแรงต่างคนต่างสับต่างคนต่างสับกอดคอหอมแก้มกันมาแล้วโว้ย
เอ้ยธิดารัตน์เป็นยังไงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงน้ำวัธิดารัตน์ร่องน้ำน้ำเงินน้ำเพชรน้ำฝนเพชรน้ำฝนเหลือจะบดบี้ขยี้กันมาแหลกแหลกหรือไม่ในเที่ยวนี้ยัดเยียดความพ่ายแพ้หนุ่มหน้ามนคนเมืองปทุมได้หรือไม่วันนี้ธิดารัตน์เป็นยังไงในร่องน้ำแดงบดบี้ขยี้มาน้ำแตกเป็นไฟก็จุยกระจา
เอาแล้วครับต่างคนต่างแรงต่างคนต่างแรงธิดารัตน์ธิดารัตน์เพชรน้ำฝนธิดารัตน์เพชรน้ำฝนบทบี้ก็ยี่กันมากงหอยปูปลาหนีกันแล้วโว้ย
ย เอาเปิดได้ว่าแล้ว100 เมตรสุดท้ายเป็นว่าไงธิดารัตน์ธิดารัตน์ในร่องน้ำแดงสามอยู่เล็กน้อยได้ยังไงเพชรน้ำฝนธิดารัตน์เพชรน้ำฝนธิดารัตน์หัวเริ่มสั่นท้ายเริ่มขยึกขยึกขยึกแล้วก็เข้าเส้นชัย
โอ้โห
เรือ ที่ชนะในเที่ยวนี้ ได้แก่เรือ เพชรน้ำฝนในร่องน้ำน้ำเงิน
โอ้โหสูสีกันจริงๆนะครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งคู่ คู่ที่สองนะครับแม่พัน ผวาร่องน้ำแดง แก่นเพชรร่องน้ำน้ำเงิน
เรือดีเรือดังจากจังหวัดปทุมธานี อีกลำหนึ่งนับเป็นเรือ5 ดาวแม่ฝันผวานในร่องน้ำแดงแกนเพชรร่องน้ำน้ำเงิน ทั้งคู่เข้าทุนเป็นที่เรียบร้อย
เทียบทุ่นแล้ว เอาละครับขอเรียนเชิญนะครับท่านที่อยู่ทางบ้านรีบมานะครับ ผ่านไปแล้วครับหนึ่งคู่ คู่ที่สองกำลังจะตามมาแล้ว เหลือเทียบทุ่นแล้ว ระหว่างแม่ฝันผวาร่องน้ำแดง แก่นเพชรร่องน้ำน้ำเงินเอาออกมาอีกแล้วออกมาจริงๆโดยไม่ได้โม้เอาบทบีก็ยีกันมาเริ่มสับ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 กันใหญ่เลยไอ้หัวเคาะท้ายตกสับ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 เริ่มแรงแซงกันขึ้นมาแล้วเว้ย
ว่ายังไงจะแปะว่ายังไงแปะเอ้ยว่ายังไงแม่ฝันมาหวาหัวเริ่มหายท้ายเริ่มส่งบทบี้ขยืมมาหนีแปะหัวเริ่มหายท้ายเริ่มส่งแล้วก็เคาะเคาะเคาะกุ้งหอยปูปลาลงไปก่อนไว้แปะเมืองปทุมมาแล้ว
เอาเลยแม่ขวัญประหวานเริ่มหนีแล้วแก่นเพชรจะตามได้หรือไม่บทบี้ก็ยิงกันมาเอาแล้วครับเริ่มแรงแซงกันขึ้นมาแล้วแม่ขวัญประหวาแก่นเพชรก็ไม่ยอมแล้วเว้ย
มาแล้วแก่นเพชรว่ายังไงจะกดคอหอมแก้มแปะได้หรือไม่แปะบอกว่าฉันไม่ยอมฉันจะหนีเข้าเส้นชัย เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ ได้ก็เรือล่องน้ำ แรงแม่ขวัญผวา ธิดาพารอดนะครับขึ้นสู่ต้นทุนเลยแสงเทียนน้อย อยู่ร่องน้ำน้ำเงินนะครับนำเรือของท่านขึ้นสู่ต้นทุนนะบัดนี้
ผ่านไปแล้วสองคู่
มันหยดติ๋งติ๋ง
อ๋อ
ไก่ย่าง
แพ้ชนะกันไม่มาก นี่แหละครับฝีมือล้วนๆ เอาละครับ
พรเจ๊อ้วนบรรจุเรือของท่านขึ้นสู่ต้นทุน ทำการแข่งขันคู่ต่อไปนะครับ
คู่ที่สามนะครับ ระหว่างเทพธิดาพารอดร่องน้ำแดง แสงเทียนน้อยร่องน้ำน้ำเงิน คู่นี้เรือทั้งสองขึ้นต้นทุนแล้ว บอกแล้ววันนี้ฝีมือล้วนๆคัดฝีพายกันมาไม่ต้องกลัววันนี้ทุกคู่รับรองว่ามัน
ดูคนหัวแม่ขวัญผวาใช่อกตั้งอกตั้ง ซ้อมในป่าข้าวอ่ะ ดูคนหัวซ้อมจากป่าข้าวมาแล้ว อกเขาจะตั้งตลอด วันนี้ไม่แงะยังไม่แงะ
คู่ที่สามนะครับ เรือทั้งคู่ เทียบทุ่นแล้ว ระหว่างเทพธิดาพารอดร่องน้ำแดง แสงเทียนน้อยร่องน้ำน้ำเงิน นิ่งแล้ว เอาละครับเตรียมตัว เอาออกมาอีกแล้วระหว่างเทพธิดาพารอดร่องน้ำแดงแสงเทียนน้อยร่องน้ำน้ำเงินออกมากันอีกแล้วครับออกมากันอีกแล้วบทบี้กันยี่กันมาบทบี้กันยี่กันมาเริ่มแรงขนาด5 เมตร50 เมตรแรกนะครับเริ่มแรงเริ่มแรงแซงกันมาแล้วต่างคนต่างสับต่างคนต่างสับบทบี้กันยี่กันมาแล้วเว้ย
100 เมตรแรกธิดาพารอดน้ำอยู่เล็กน้อยร้อยเล็กแรก100 เมตรแรกธิดาพารอดน้ำอยู่เล็กน้อยแสงเทียนน้อยไม่ใหญ่ล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินได้บทบี้ขยี้มาน้ำแรงแปลงทรงว่าอย่างไรว่ายังไงน้ำแตกเป็นไฟกระจุยกระจาย
เอาแล้วเทพธิดาปานรอดว่ายังไงว่ายังไงแสงเทียนน้อยแสงเทียนน้อยเริ่มแรงเริ่มแรงกันขึ้นมาแล้วต่างคนต่างแรงต่างคนต่างแรงบทบี้ก็ยิ่งกอดคออ้อมแก้มกันไปแล้วเว้ย
ธิดาพารอดธิดาพารอดไปยังไงกอเขาก็ขอหนีหนีธิดาพารอดหนีอยู่เลยน้อยธิดาพารอดไปยังไงโอ้โหพายแบบเนิบเนิบสไตล์ขายก๋วยเตี๋ยว เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ ร่องน้ำแดงได้แก่เรือธิดาพารอด ศิษย์หลวงปู่แสงนะครับพรเจ้าอ้วนอยู่ที่ไหน นำเรือของท่านขึ้นสู่ต้นทุนณบัดนี้ ไม่มีแล้ว
เอาละครับผ่านไปแล้วครับ3คู่นะครับคู่ที่4นะครับ เรือขึ้นสู่ต้นทุนแล้วนะครับระหว่างเรือพรปู่เสงร่องน้ำแดงพรเจ๊อ้วนนะครับร่องน้ำน้ำเงิน ผ่านไปแล้ว3คู่
ศิษย์หลวงปู่เสงนะครับหรือพรหลวงปู่เสงนั้นอยู่ในร่องน้ำแดง พรใจอ้วนร่องน้ำน้ำเงิน นะครับเรือดีเรือดังจากจังหวัดปทุมธานี โคจรมาพบกับเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับไปเรือพี่เรือน้อง รักพี่ ก็ศิษย์หลวงปู่เสง ถ้ารักน้องก็พรเจ้อ้วน นะครับเรือดีเรือดังจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับ ดูฝีพายที่ฉกาจฉกรรจ์จาก จังหวัดปทุมธานีนะครับในนามของหลวงพี่เป็ด ที่สร้างความสนุกสนานให้จังหวัดปทุมธานีมาหลายสนาม นะครับ วันนี้จะมาเจอเสือซุ่มจากสระบุรีวัดพระนอน ใช่หรือไม่ ทีมงาน ชุดใหญ่ที่เดินทางมาทำการแข่งขันในวันนี้ ไม่ทราบว่าพายทั้งคันรถหรือไม่ เพราะท่านมาเยอะ ออกมาแล้วในร่องน้ำแดงว่ายังไงร่องน้ำแดงสีหลวงปู่เสงร่องน้ำแดงสีหลวงปู่เสง100 เมตรแรกเป็นของสีหลวงปู่เสงน้ำอยู่เล็กน้อยเล็กน้อยเสียงเสียงน้อยว่ายังไงไอ้พรเจ้อ้วนพรเจ้อ้วนว่ายังไงพรเจ้อ้วนบดบี้ขยี้ขึ้นมาแล้วก็นำอยู่เล็กน้อยกอดคอหอมแก้มมาแล้วหัวแล้วหมายท้ายแล้วสองเคาะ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 หนีหนีว่ายังไงปู่เสงหนีน้ำแตกเป็นไฟกระจุยกระจาย
เอาแล้วว่ายังไงปูเซ็งปูเซ็งเจ๊อ้วนเอาแล้วครับอย่าเพิ่งหมดแรงรีบรีบพายแล้วเคาะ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 เร็วเคาะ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 โอ้ กอดหอมแก้มกอดหอมแก้มกันมาจะกอดกันไปถึงไหนจะกอดไปถึงไหนเอาเคาะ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 
สีหลวงเสงขอแล้วเว้ยพอใจอ้วนว่ายังไงหัวเริ่มหายท้ายเริ่มส่งผายแบบสไตล์เริ่มหนีหนีเล็กน้อยหนีพอใจอ้วนพอใจอ้วนสีปูเสงพอใจอ้วนสีปูเสงพอใจอ้วนสีปูเสง
มันจริงๆ เอาละครับสำหรับคู่ต่อไปนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ พรเจ้อ้วน นะครับ ร่องน้ำน้ำเงินนะครับคู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับ ร่องน้ำแดงสอนิยมชัยนะครับ พบกับธิดารัตน์ร่องน้ำน้ำเงินนะครับ ต่อด้วยฟ้าอำนวยนะครับร่องน้ำแดงแม่ฝันผวาร่องน้ำน้ำเงินนะครับ ต่อด้วยขุนทัพหลวงร่องน้ำแดง เทพธิดาพารอดล่องน้ำน้ำเงินนะครับ และต่อด้วยพรแม่ตาร่องน้ำแดง พรปู่เสงร่องน้ำน้ำเงินนะครับ ขอให้เตรียมตัวเลยนะครับ สำหรับการแข่งขันเรือวันนี้นะครับมีการบันทึกการแข่งขันนะครับของ ช่อง 67 จานดำ PSI นะครับ เอาครับเรือที่ประกาศแล้วนะครับให้ ขึ้นสู่ต้นทุนเลยนะครับ คู่ต่อไปนะครับ สอนิยมชัยร่องน้ำแดงนะครับ กับธิดารัตน์ร่องน้ำน้ำเงินนะครับ ต่อด้วยฟ้าอำนวยนะครับร่องน้ำแดงแม่ขวัญผวาร่องน้ำน้ำเงิน ขุนทัพหลวง ร่องน้ำแดง เทพธิดาพารอดร่องน้ำน้ำเงิน พรแม่ตาร่องน้ำแดง พรปู่เสงร่องน้ำน้ำเงินนะครับ แล้วก็ต่อด้วยเพชรน้ำฝน ร่องน้ำแดงสอนิยมชัยร่องน้ำน้ำเงินนะครับ ขอให้เรือที่ ประกาศแล้วนะครับขึ้นสู่ต้นทุนเลยนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ4คู่ แม่ฝันผวาร่องน้ำน้ำเงิน ออกมาอีกแล้วระหว่างฟ้าอำนวยร่องน้ำแดงแม่ขวัญผวาร่องน้ำน้ำเงินทั้งคู่เริ่มแรงเริ่มแรงแรงก็ตั้งต้นแล้วเริ่มแรงแรงบดบี้ก็ยิงกันมาบดบี้ก็ยิงมาเริ่มสับต่างคนต่างสับกุ้งหอยปูปลากระจุยกระจายออกไปอีกแล้ว
โอ้โหแน่นอนมาไงว่ายังไงมาพายมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้พายแล้วพายบทบี้ขึ้นมาในนามของว่า แม่ฝันผวา